วันนี้เป็นวัน พุธที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมพรพิมลศรีมาเพชรได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมพรพิมลศรีมาเพชรขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภาละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ ส่วนท่านตะกี้นี้ตักบาตรตักบาตรคือคุณโยมท่านนายนันท์ทิวนันทสิทธิ์ มาทำบุญตักบาตรตะกี้นี้ไล่เลี่ยกันก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมท่านนายนันท์ทิวนันทสิทธิ์ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันโตสัพ โควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ที คายุโกภวะอภิวัน สีเนียสเนียจังวุธามจาม จัตตารโอธรรมาวัฏันติอา โนสุขังภาลังสาธุสาธุ